Double kill. Triple kill. Chain killer.
นี่ไงนี่ไงเอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอหลายคนก็คงจะเคยดูผมเล่นปืนตัวนี้ไป 2-3 คลิปแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสีทองแบบนี้หรือตัวดั้งเดิมนะครับก็คงจะรับรู้และได้รู้ถึงความแรงของปืนตัวนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถามว่าทำไมถึงต้องมาทำคลิปนี้ต่อนะครับผม พูดตรงๆนะครับคือ GM ส่งปืนมาให้ผมทำคลิปนี้นะครับผมถามว่าทำทำไมนะครับผมก็คือเจ้าปืนตัวนี้นะครับผมคือสิ่งที่ นักแข่งหรือใครที่อยากจะลงแข่งอะไรอย่างเงี้ยต้องรู้เพราะว่าปืนตัวนี้ถูกเพิ่มลงในกฎแข่ง PBIC 2024 ที่จะถึงนี้นะครับผมนะเผื่อใครไปดูไลฟ์ดูการแข่งขันนะครับก็คงจะแบบเห็นปืนตัวนี้แบบว่าเอ้ยมันเอามาเล่นได้หรออะไรอย่างงี้เล่นได้นะครับผมนะเพิ่มกฎนะฮะเขาเพิ่มกฎเข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นะปืนนี้ผมเคยทำคลิปเล่นไปตั้งหลายครั้งก็คงไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายนะครับผมก็คือปืนนี้นะครับนะก็คงนะเล่นตามสไตล์ผมเลยละกันนะครับผมนะรอดูกินข้าวตอนเย็นอี <laughs> ได้เลยได้เลยไปยิงกันเลยดีกว่าครับไม่ต้องพูดเยอะหรอกคลิปเนี้ยไปลุยก็คือผมพูดเลยนะครับว่าใครที่ซื้อปืนนี้ที่งานแข่งหรือได้รับสิทธิ์เข้าซื้อ ไอ premium shop บนเว็บอะเนาะบนเว็บไซต์เนี่ยผมบอกเลยว่าคือคุณต้องเก็บปืนนี้ไว้ให้ดีๆหรือเอามาเล่นเนี่ยก็นะ คือเอามาเล่นก็แบบว่าสะใจอ่ะบอกเลยเพราะว่าปืนมันแรงมากนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่อะไรนะสายเคาะใช่ไหมนี่นะเคาะไม่กี่นัดดูดิถ้าเอาไปแข่งอ่ะ เขาแข่งกันนะโอ้โหยิงกันไส้แตกแน่นอนอ่ะคนดูจริงๆผมพูดเลยยิงกันไส้แตกแน่นอนอ่ะ ไส้แตกแน่นอนจริงแบบโอ้โหแค่นี้กูว่ามันยังเวอร์เลยนะ นี่ถ้าเอาไปเล่นได้มันจะขนาดไหนกันเชียว เอาไปไหนแล้วช่างแล้วกัน ดู เฮ้ยอ๋ออะไรกันอยู่นี่อย่างนั้นเหรอ โอ้ no โดนจุกโดนจุกโดนเก็บปืนโดนเก็บปืนเฮ้ยไปไหนอ่ะเอาไปไหนแล้วอ่ะ
Headshot.
ปืนเราไม่ได้ปืนเราวันนี้ สายเคาะครับปืนนี้นะหาจุดที่มันปลอดภัยนะครับยืนยิงระยะไกล โหที่ไม่ใช่มุมทีเจ็ดอีกอะนี่ไงนี่ไง โอ้ย แม่นเหลือเกิน นี่ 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 บอกเลยบอกเลย จิว สุนชิบหายละ ทำอะไร อย่าจะเข้ามาเขาหลอกแล้วพี่โอ้ผมขอโทษ โอ้ดูดิ3 นัด ดูดิขนาดลอยนะเนี่ยขนาดลอยนะเนี่ย ไม่ทำอะไรอ่ะเอ๊ะมีตัว FK เอาตัว FK ก่อนโอ้ ยิงไม่โดนโอ้ยิงโดนก็ไม่ตาย ปืนมันแรงแหละแต่ว่าเมื่อกี้ ตัวกระพริบไง ตัวพริบกำลังจะล่องานเอ้ยกำลังจะเล่นงานกู มันกระดาษนี้เลยเล่นกี่ทีก็มัน ปืนบ้าปืนบอเนี่ย ไม่รู้ว่าอนาคตจะเอามาขายลงคลังหรือเปล่านะ ถ้าเอามาขายลงคลังนี่บอกเลยว่าคนคงซื้อเยอะ ปืนดีขนาดนี้ headshot you know มาเดี๋ยว โคตรโกงโคตรอันตราย เฮ้ยเนี่ยตัวนี้ FK เนี่ยตอนแรกที่ผมยิงไม่ตายเนี่ย <laughs> โกงชิบหายเนี่ย FK FK อุ้ยกูต้องเอาตัว FK ก่อนเอ้ยอย่า เอายังไงครับ เอายังไงครับ เอาหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยตัวพิษตัวพิษนะตัวพิษนะ เฮ้ยยิงไปโดนยิงไปโดนเลย ไปเฮ้ย มาเด้มาเด้มาเด้เจ็บเจ็บแล้วหรือเปล่ายังว่ะโอ้ยยังไม่เจ็บยังไม่เจ็บ รถโกงอ่ะปืนบ้าปืนบอเลยเนี่ย <laughs> ปืนบ้าปืนบอเลยวะ นะ ใครมีตัวถาวรตัวตอนนี้นี่คือแบบโอ้โหบอกเลยว่ายิ้มนะฮะเพราะว่า ขนาดตัวถาวรกระสุนแค่เท่าไหร่20นัดนะแต่ด้วยความแรงของปืนตัวนี้คือแบบโอ้โหมันแบบ มันยังเหลือๆยังเหลือๆในการเล่นมากเลยแต่ว่ากระสุนเยอะ กระสุนเยอะกว่าก็ดีกว่า โอ้เดี๋ยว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  นี่
Headshot. Helmet protection.
โอ้โห เฮ้ยจะยิงตัวบนหินนี่ว่าได้ยิงซากที โดนตัวเล่นอาร์คยิงทั้งนั้นอ่ะ มาเลย
Helmet protection.
มาเลย
Double kill.
ปืนนี้ลงแข่งเนี่ยก็คิดเอาเลยแบบลงแข่งใช้แข่งได้อะ
Triple kill.
บอกเลยว่ายิงทีไส้แตกอ่ะบอกเลยเนี่ยไส้แตกเวลาดูดิ โอ้ยิงไม่โดน ดูดิ4 นัดสุดท้ายโอ้โหยังเอาอ่ะ โอ้แค่4 นัดอ่ะบอกเลยแค่กระสุน4 นัดเข้าตัวเต็มๆบอกเลยว่าไส้แตกแน่นอน นะครับไส้แตกแน่นอน AFK ล่ะครับ AFK ก็โดนนี่ครับ นี่ครับ โดนหมดอะ มาดิอุ้ยเอาตัว AFK ก่อน โอ้ยโอ้ตัวกระพริบไม่หายสักที ยิงขี้แตกเลยบอกเลยใครเจอหน้าเราได้โดนยิงขี้แตกแล้วโอ้กูเนี่ยเราจะโดนยิงขี้แตกก็ มันมากตอนนี้ <laughs> มันอ่ะเสียดายว่ะผมซื้อปืนนี้ที่งานเกมก็ดีแล้ว ปกติผมเล่นลูกซองไงผมไม่ได้สนใจอ่ะแบบว่าก็คือแบบไม่ได้ใส่ใจมันมากแบบว่าไม่ได้สนใจมากคือประมาณว่าแบบเฮ้ยกูเล่นแต่ซองอ่ะปืนกลด้วยอ่ะปืนนี้มันเป็นปืนกลด้วยคงแบบ คงไม่ต้องซื้อมาเล่นก็ได้หรอกมั้งอะไรเงี้ยโอ้แต่ที่ไหนได้คือแบบ พอมาเล่นแบบอย่างนี้จริงๆคือแบบโอ้โหติดมือมากจริงๆโอ้ติดมืออย่างก็ นั่นแหละ อย่างก็ไอ้ที่เราทำกันทุกวันนะคนดูนะผู้ชายอ่ะ ทำอะไรเนาะทำอะไรเนาะล้างจานไง ล้างจานติดมือเลยAFK เหรอเอาก่อน โอ้ยโอ้โหเล็งไม่โดนหัว เอามา ตัว AFK เราก็เล่นงานก่อนเลยครับ มาเด้
Chain killer.
เย้ เรียบร้อย ดูดิปืนโคตรโกงนะ ครับ
Red team win.
54 คิวกันเลยทีเดียว โอเคไปห้องอื่นกันดีกว่าครับโอ้โหมันอ่ะมันมากเลยโอ้โหด่านโบรซิตี้ไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นสักเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้เราได้เห็นแล้วนะ ด่านนี้เล่นยังไงไม่ได้เล่นนาน ไป เดี๋ยวเล่นอู้บาเลตอยู่สะพาน ตามเพื่อนดีกว่าเนอะกูตามเพื่อนดีกว่าเนอะ มาดิมาดิมาดิ ไหนบาลุงบาเลตอะ เอ้าเฮ้ยปืนมันคืออะไร what กูยิงอะไรวะน่ะ อุ้ยเฉียวเก่งกันขนาดนี้เลยเหรอไม่ได้เล่นเลยนะ จริง ไม่ได้เล่นเลยนะ วางแล้ว มีวางไว้ วางเลย
Bomb has been planted.
เรียบร้อยหลังแตกอ่ะยูโน เฮ้ย Barrett อยู่นู่น เสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม เรียบร้อยพรี Barrett เนี่ยอ้าว <laughs> ไอ้เพื่อนเราก็เกือบแย่เหมือนกันเมื่อกี้
Okay, let's go.
โดนพรี Barrett ไปนะโดนพี่ Barrett มีไหมแถวนี้อุ้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยติดเอ้ยขึ้นไปได้ปะ เกือบแย่ เนี่ยบอกเลยว่าเกือบแย่ โหทีมเราเก่งขนาดนี้ไม่ต้องเล่นเลยเนี่ย แทบไม่มีบทเลยจังหวะนี้ เจ็บเจ็บหนึ่ง เดี๋ยววางให้แล้วกันนะอ๋อมีคนวางแล้วโอเคลุย
Bomb has been planted.
ต้องวิ่งล่าบ้างแต่ว่าปืนนี้มันเป็นปืนที่ ถ้าโดนปืนระยะใกล้ยิงก็แย่นะครับผมบอกเลยว่าก็แย่นะครับอย่างเช่นพวก T77 อะไรเงี้ย อย่าง T77 อย่าง คิด
Red team win.
คือเอาง่ายๆปืนนี้นี่คือสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเวลาเล่นนี่คือต้องรักษาระยะให้ดีที่สุดไม่งั้นนี่เราจะแย่เองนะครับ <laughs> โอเค
Let's go.
let's go มาเลย แต่ปืนนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยฮะ แบบว่าคือเข้าใจนะแบบบางคนไปซื้อที่งานเกมเนาะ อยากจะสะสมปืนนี้บ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่เห็นคนเล่นจริงๆนะตอนนี้ คือปืนมันคงไม่เกลื่อนมากแหละ นะครับ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย โอ้โหมากันขนาดนี้เลยหูฟังแดงโคตรเอาเฮ้ยเอาจัดนะครับ
All right, let's move out.
มา แบบนี้ไม่ยอมแบบนี้ไม่ยอม ดันแม่งเลยแล้วกันนะ โอ้ดันมาข้างหน้าแล้วเหรอ เอจะหลุดไหมนี่ อ้าว ขึ้นห้องไปตัวครับ ไปแล้วเนี่ยเอ้ย
Double
โอ้โหจังหวะเดินออกมาพอดีเสร็จโจรอย่างเงี้ย เสร็จโจรไม่ได้กูอยู่ฝั่งน้ำเงิน <laughs> อยู่ฝั่งตำรวจดีกว่า ไปไหนหมดแล้ว เนี่ยบอกเลยระยะนี้นี่คือ ได้เลยระยะนี้คือได้เลยดูดิกี่นัดเองอะแม่งโคตรมัน นี่ขนาดไม่ได้ใส่ฉายาแบบสไนเพียวๆแบบไม่ได้เน้น damage ขนาดนั้นนะ เน้นยิงง่ายด้วยนะ
Bomb has been planted.
อ้าว สังงั้นน่ะ
Chain killer.
เหลือกี่ตัว สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ โอ้ถามจริง โอ้ยแตกเลยชนะโอเคสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Bomb defused.
เมื่อกี้แหม
Mission success.
เขาน่าจะเจ็บมากๆแหละแต่ว่ากระสุนนี่แม่งเข้าหัวเราก่อนไง
Double kill.
โอ้ไม่ได้แล้วต้องคลิกค้างอะจากคลิกย้ำๆอะกูต้องคลิกค้างอะโอ้ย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 เดี๋ยวมันโดนข้างๆด้วยเหรอ มาดิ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 คนข้างๆมาดิมาดิ คนข้างๆอ่ะคนข้างๆปาระเบิดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวตายเพื่อนดูแลได้แล้วตรงนั้นอ่ะเอาละเฮ้ยกลางหลุดปะเนี่ย no ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยกูโดนเหล่าแต่บ้างเนี่ยเฮ้ย
Triple kill. Chain killer.
เหลือคนหนึ่งอ่ะ นี่ไงนี่ไงเอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
Headshot.
ยังไม่หมดอีกเหรอฮะ กดทิ้งปืนเลย ก็จะหาว่ากูแอคเลย ขอโทษขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ คือนิ้วมันพันมากเมื่อกี้บอกเลยสถานการณ์ เฮ้ย หายแล้ว โอ้ยโห บอกเลยว่าคือปืนเนี้ย ยิงดักเนี่ยโกงมากนะครับ คนดูจะสังเกตได้จากการที่ผมยิงบางทีแบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนดูจะสังเกตได้จากการที่แบบผมยิงเป็นบางครั้งแบบว่าเอ้ยมันโดนศัตรูได้อะไรได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือผมยิงดักเว้ยผมไม่รู้หรอกว่าเขาจะโผล่มา แต่แบบมันเป็นการแบบดักอะว่าเขาต้องโผล่มาแน่ๆอะไรเงี้ย เนี่ยโผล่มาแน่นอนเนี่ยโผล่มายิงกูเนี่ยอย่างเงี้ย นั่นแหละคือปืนเนี้ยแม่งแบบแรงอยู่แล้วแล้วพอยิงดักได้นี่คือแบบ ถ้าเขาไม่ตายก็คือสาหัสมากๆนะครับจริงคือแบบ
Blue team win.
โหเวอร์ <laughs> เวอร์มาก แล้วเขาแข่งแล้วเขาจะแข่งกันยังไงวะเนี่ยนะปีนี้ต้องจับตาดูเลย <laughs> ว่าเขาจะแข่งกันยังไงว่าปืนยิงแรงชิบหายนักแข่งกูไส้แตกหมด
All right, let's move out.
บอกเลยติดใจมาก จริง
Fire in the hole. Double kill.
โคตรติดใจ นะครับบอกเลยว่าถ้ามีมาขายมีโอกาสได้ซื้ออีกก็ซื้อนะ ใครไม่ซื้อผมซื้อ จากใจเลยแบบโอ้โหผมเล่นซองนะครับผมเล่นซองไม่เก่งกลอยู่แล้วอย่างเงี้ยโอ้พอมาเจออย่างนี้นี่คือแบบไม่ได้จริงๆว่ะ
Headshot. Chain headshot.
เจ็บเรียบร้อย assist ยิงชิวๆแล้วกันนะครับ ก่อนจบคลิป นี่กล้าเอาลูกซองยิงฉันคนนี้อย่างงั้น โอ้โห ถ้างั้นก็เอาลูกซองของเจ้าไปยิงฉันให้พอใจเลย โดยการกระทืบเพื่อนเขาก่อน โอ้ยเกือบตายแล้วกูเอ้ย อะไร โอ้ยโอ้โหโดนซองได้เลยได้เลยลูกเพชรได้เลย ลูกซองไปไหนแล้ว กล้าอย่างนั้น กล้าที่จะเอาซองซอมบี้ของเจ้ามายิงฉันคนนี้อย่างนั้น มาดิวัดกันเลยวัดกันเลยจริง ไม่กลัวบอกเลยว่าว้ายกลัวค่ะสะโอ้ โดน SC จากไหนวะSC เหรอ SC เหรอ SC เหรอวะ โอ้ซองซอมบี้ยิงเข้าหัว อันตรายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยปืนเนี้ย มันจะมาเกินกว่าปืนนี้อีกเหรอ ต้องดันโอ้จะตาย โอ้จะตายช่วยด้วยเพื่อนโอ้ย เจ็บ เจ็บนั่นหน้าเจ็บนั่นหน้า <laughs> เจ็บบอกเลยว่าเจ็บใครโดนก็เจ็บหมดอ่ะใครโดนก็เจ็บหมดอ่ะ มาเนี่ยเราอยู่ในฐานก็ได้ จริง โอ้โหอยู่ในฐานก็โดนอย่างเงี้ย โอ้ ตัวยิง S4 ดิมึงเอ้ย
Double kill.
โอ้โหโดนซอมบี้อีกอะ แหมโดนเก็บงานด้วยซองซอมบี้ตลอดเลยอะ นี่เอาดิเอาดิ เอาดิ <laughs> โดนทุกนัดก็คือจบเหมือนกันเฮ้ย อะไรอย่า ไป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 หนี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  นี่ ขึ้นบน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  เล่นปืนนี่อย่าอยู่ที่เดิมโอ้ยโอ้โหล่วงโอ้โห ที่ยิงซองซอมบี้ นี่ฟันเลยแล้วกัน
Chain killer.
<laughs> มายังไงเนี่ย
Chain killer.
เจ้าบ้านคนไหนอนุญาตให้คุณออกจากเอ้ยคุณเข้ามาบ้านเราอย่างนี้ แต่ฉันไม่อนุญาต โอ้โห S4 อีกแล้ว น้ำหนึ่งนะ อยากยิงตัว SC เหมือนกันนะแต่ตัว SC นี่หายิงยากหน่อยเดี๋ยว โอ้ยนัดเดียว นัดเดียวอะ แหมหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ยิงสักเท่าไหร่แล้วฮะ อ่ะบุกเข้าไปทีมเรา จ้าเอ ทำอะไรอยู่นอทำอะไรอยู่นออ้าวไปซะแล้ว โอ้สบายแล้วจบเลย
Double kill.
<laughs> น่ะกูทิ้งปืนอีกแล้วเฮ้ยติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ย
Blue team win.
โอ้มันน่ะขออนุญาตไปแบบ ขออนุญาตไปเล่นต่อนะ จริง โอ้ปืนบ้าปืนบออะไรมันเหลือเกินโอ้ยมันจริงๆ เนี่ย มันมากเลยแล้วตัวจริงบอนี่คืออะไรคือหมายถึงใครหรือเปล่าหมายถึงผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ นายไม่ได้ระบุชื่ออ่ะเราไม่รู้ว่านายพิมพ์อะไรอ่ะแต่ก็เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเจอผม นะถือปืนนี้อยู่ไม่ได้แปลว่าผมอัดคลิปนะผมกำลังสนุก <laughs> กำลังเพลิดเพลินโอ้ปืนนี้ไม่ไหวจริงว่ะอดใจไม่ได้มันยิงมันมากเลยโอเคครับผมขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm